อาจารย์พรชัย
อืม
อพรชัย
โดนโดนพ้อกันเที่ยหนึ่ง
ว่าได้พ่อหลายเดือนและเด้นี่
แม่นครับ
มัน
หลายงวดและ
มันเป็นตั้งแต่ปีใหม่แม่นบ่
เออ
แม่น
อืม
ก็
หลังๆมาคลิปสุดท้ายที่ได้ลงก็โอ้หลายเดือนละ
อืม
เลขเล้านี่เขาตลอดเลยตอนนั้น แต่ว่า อันนี้เขาไม่ได้ตามเลขเล้าดอกมื้อนี้อาจารย์พรชัยมา
ครับครับ
มาบ้านแอดมิน มาพ่อพอดี
อยากมื้อนี้อยากออกเพิ่นอยาก
เออ
โอ้
อยากบอกแนวทาง
ก็บ่แม่นดอก ก็มาหาซื้อของไปอยู่บ้านอยู่หยังนี่ล่ะ
ฮะ
อืมแวะมันบ่พอพอดี
เออแวะมาซื้อก็มาพ้อกันพอดี
มีโอกาสได้มื้อนี้เพราะว่าบ่ได้ปล่อยมาโดนเลยเนาะ
ครับ
เอาหลายๆคน FC น่าจะจำอาจารย์พรชัยได้ บางงวดก็เข้าบนล่างเลขสูตรนะครับก็เป็นเลขสูตรก็หลายงวดแล้วก็ถือว่างวดนี้เริ่มไหมเริ่มเปิดไหมอีกแค่นึงเพราะว่าบ่ได้บ่ได้นำเสนอโดนแล้ว
แต่ว่าก็ขอโทษหลายหลายครับ อั่น ถ้า FC โทรมาจากหลังสงกรานต์มานี่
อืม
โทรศัพท์เครื่องนั้นมันหายแต่ตอนสงกรานต์เนาะ มัน มันก็
อืม
ตกน้ำติ
นั่น มันก็หายซื่อซื่อนี่แหละครับ มันก็
จังว่าหายไปไสก็คือหายคือเสีย
เออแม่น อืม ครับ
หาไม่เห็น
มีเบอร์ใหม่บ่ล่ะมีเบอร์ใหม่บ่ล่ะ
ก็มีอยู่ครับ
อ่า เดี๋ยวเบอร์เบอร์เดี๋ยวค่อยเขียนอ่าอยู่ท้าย
ครับครับครับ อืม
มื้อนี้มาเพิ่นคำนวณให้สดๆแต่ว่าเพิ่นคำนวณแล้วแล้วล่ะก็คือจะเขียนตัวเลขให้เลยเนาะ
ครับ ครับครับ
อ่ามื้อนี้มาทีมงานมาจากสุรินทร์พุ่นเด้
ครับ
อ่างวดนี้ให้ขอให้เข้าเด้ออาจารย์เด้อ
เออ
มาจากไสล่ะช่องหยังช่องหยังล่ะ
ให้มันหมาน
ช่องหยังเนี่ย
รายงานตัวเนี่ย
ทำไมไม่พูดช่องเนี่ย
Pnewssurin Thailand
มื้อนี้ไปหลายหม่องเมื่อย
ไปหลาย
ไป
เลย
หมองเสียงเบิด
หลายมองเหนื่อย
เออ
แห้งหมดแห้งเลย
เหมือดแยงเลย
มื้อนี้ เอาจังไดก็มาถาเอาเลขตัวเลขเด็ดๆเขาให้ถาผมก็ถาถาจนค่
แม่น อืม
อ่าเป็นคำ
ำอ่าจังไดก็ได้ว่าซั่น
ครับครับ
ของแท้ดินี่
ของแท้เนาะ
นี่ของแท้นักคำนวณเด้ดิ
มาหลายตัว
อืม
จังไดเราของแท้
มาหลายชุดมาหลายหาง
ของอาจารย์พรชัยดิไม่ใช่ยาวเป็นหางว่าวเด้อสาม
จักหน่อย
เอา
ตัว
คุยไปด้วยทำไปด้วยเลย
หางเดียวสองตัว
อะไรนะ
ครับทำไปด้วย
เมื่อกี้หางอ่ะ
อืม
อ้าวอพรชัยนะครับ ตัวหนังสือเพิ่นก็งามงามเลยพี่น้อง
เปลี่ยนดำไว้ก็ได้สี
อพรชัย อืม
สีแนวว่าซั่น
ชัดๆเด้อ วันนี้มาคำคำ
งวดวันที่สิบหก
สิบหก
อ่ะ
พฤษภาคมหกแปด
อันนี้เพิ่นคำนวณมาแล้วล่ะ
มี มีเลขวิ่งเลขหยังบ่ให้เลขวิ่งคือเก่าบ่
ให้อยู่ครับ
อ่ะ
เอาเอาวิ่งก่อน
ครับวิ่ง
ตัววิ่งนะครับ งวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2568
คุณโอ้ยตัวหนังสือพ่อปันพิมพ์นี่นี่
อย่าลืมเด้อพี่น้อง FC
ครับ
เพราะว่าโดนๆได้ออกซื้อนี่ งวดแรกมักจะถือเด้อ่างวดแรกมักจะถือ
ตัวหนังสือให้ก็เครื่องพิมพ์นี่นี่
ตัวตัวหนังสือนี่ครับก็ลงพิมพ์เหรอเพราะว่าเพิ่นปกติแต่ก่อนนี่เพิ่นเปิดร้านเด้
อืม อืม
ตัวงามมากเลยนะ
อืม
เปิดร้านอ่าเขียนป้าย
อืม
ป้ายโฆษณานะครับซุมื้อนี่บ่ได้เขียนแล้ว เพราะว่ามันสู่คอมพิวเตอร์บ่ได้
ครับ ของเพิ่นบ่หลายชุดหลายหางนะครับพี่น้อง
บ่หลายครับ สูตรเก่าบ่อาจารย์หรือว่าสูตรใหม่
ครับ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 
อ๋อเป็นสูตรเก่า
เอ้า เพิ่นว่าเลขมื้อนี้เป็นเลขบ้าๆพะนะ
อ้าวจงหมองไว้เขียนเบอร์โทรให้ FC แน่เด้อว่าเปลี่ยนเบอร์โทรใหม่นั่น
เอา
มีซ้ำนี้สามตัวเด้
ขอสามตัวสัก
สามตัวจักหางนะ
อย่าเถาะ
หางเดียว
นะ
ฮะ
อย่าให้เถาะเพราะว่าสองตัวก็ยากครับ
เดี๋ยวเอา
ขออะไรบ่สามตัวจากหางนี่ไหมซ้ำนี่แล้วบ่นี่
บ่ที่ผมเบิ่งมาสามตัวน่ะมันอยู่ในนั้นเลย
ก็เอาหมู่นี้ใส่แหละครับ
อ่า
ครับ
อืม
สาม
อืม
เอ่อสามศูนย์สามเนี่ย
แค่นั้นนะเนาะ
สามตัวเพิ่น
อืม
อืมเขียนนะครับอาจารย์
เดี๋ยว เขียนให้แน่ก็สั่น
สามศูนย์สามนะครับ
เขียนเขียนไว้นี่ก็ได้นี่วางนี่วางวางกระดาษพับนั่น
อืม ตัวใหญ่ๆเลย
สามตัวนั่น
อืม เขียนตัวใหญ่ซ้ำๆไว้เลยปึ๊บ
นั่น
ก็อยากมักเนาะ
อืมขอยอยากมากเนาะพะนะ
เอา เอาบ่แน่แล้วฮะเข้าสามตัวตรงเด้เนาะแต่ว่าส่วนมากอาจารย์พรชัยเพิ่นจะบ่ค่อยเฮ็ดสามตัวอ่าสูตรเพิ่นจะคำนวณแต่สอง
อ่า
แต่สองตัว
อืม
แม่น
สองตัวมักเข้าบ่อยแต่ตัวน้อยนำ
บางงวดนี่
อืม
แม่นบางงวดนี่บนล่างนะครับ
อ๋อ ครับ
อ่าเบอร์โทรเด้อพี่น้องคนใดที่
เบอร์โทรเพิ่นอันนี้ เพราะว่าเพิ่นบอกว่าเพิ่นเปลี่ยนอ่าเบอร์โทรใหม่แล้วนะครับ FC เก่าๆอาจจะอยากติดตามอาจารย์พรชัยอยู่แต่โทรเบอร์เก่านั่นมันโทรบ่ติด
อืม โอ้อันนี้เอาไหม
เอา
มันผิด
ติดบ่
ศูนย์
พอบ่ล่ะอาจารย์
แปด หนึ่งเก้าศูนย์สองสี่สอง
นั่น
ห้าสี่
เอาโอ้เกือบพอพอก็พอเบิ่งออกอยู่ดอก
เกือบบ่พอ
ครับ
อ่ะคลิปนี้บ่ต้องเอายาวครับ เอาตัวเลขกันจ้อๆเลย เพราะว่าใกล้มือแล้วเนาะ
เพิ่นว่าเลขว่าเลขวันนี้คือออกเลขแปลกๆว่าติ
แต่ว่าอาจารย์มอนชัยนี่ให้เลขบ่ค่อยคืออาจารย์อื่นมาเลยแต่ว่าลางเที่ยนี่มันเข้าเด้เนี่ยเนี่ยเบิ่งเบิ่งมันเป็นตาออกบ่ล่ะ3300มานี่แหมมันจะออกยากแต่อาจารย์
เออ
จักครับผมก็เฮ็ดได้จั่งซี้
อ๋อ
ผมก็บ่ได้ตั๋วผู้ใด ผมก็บ่ว่าผมสิ
อืม
เอาเลขงามเลขหยัง แต่ว่าผม ผมเอาผมเอาเลขที่ผมเฮ็ดได้
มันได้ตามสูตร
ครับ
อืมคำนวณได้ตามสูตร
ครับ
อืม
ผู้ลางคนก็สิว่า เอ้า ว่างหั้นมันก็เบิลแล้ว
อืม
บัดนี้มันคือสิมาเบิลอีก
อา
อืม
แต่ว่าผมเฮ็ดได้จั่งซี้แหม
อ่ะถ้ายังบ่มั่นใจก็
ผม เออครับ
ลองติดไปม้อมไว้จักหน่อยหนึง
ครับครับ
อ่า10บาท20บาทลองเบิ่งเนาะ
ตัวศูนย์สามเนี่ยใส่สามศูนย์ไว้ครับ
อืม
อืม
เพราะว่ามันก็มีเลขส่ำนี้เนาะ อืม
เอาโชว์เลยอาจารย์
ครับ
เอ FC สิว่ารอโดน
อ่า
อ่า นี่
ครับ นิ่ง ๆ เลยเด้อ
อืม
นี่เพิ่นว่าคือเลขเป็นเลขเลขแบบเลขบ่งามดอกเราว่า
อ่า
เลขวันนี้เลขบ่งามดอก
สามตัวนี่ศูนย์สามสามสรุปแล้วเลขอยู่ในนี่มีอยู่สองตัว
มีอยู่สองตัวซ้ำนั่น
ครับ
มีศูนย์กับสาม
แค่นั้น
มีอยู่ศูนย์กับสาม
เออ
ทั้งเนาะพี่น้อง
เออ
ทั้งสามศูนย์ศูนย์สามหลด
เต้นสักรถโกนสักรถ
เต้นซักโกนซักรวด
เออเลขแค่นี้ไหม
ก็ผมก็บ่ได้บอกว่าให้ตวนตักตวนหยังเด้อ
อ่า
อืม เพราะว่า
อาจารย์
ข่อยเบาเอง
อืม
เออ
เออ
อืม
บัวสามสามนี่บ่ต้องกลับ
เนี่ย
ครับ
ศูนย์ศูนย์บ่ต้องกลับ
แมน
ครับ
กลับจะศูนย์สามสามศูนย์
แค่นั้นตัว
แม่น
สามโตวกับศูนย์สามสาม
อืม
บ้า
น้อยซ้ำนี่
อืม
อืม
ครับ
ลองเบิ่งเนาะ
เอาลองเบิ่งเนาะพี่น้อง
ถ้ามันออกแบบนี้นะปราบปราบทุกเซียน ปราบทุกอาจารย์
นะ
เออ
ครับ
แม่นบ่
แมนอยู่
ฮะ
ไว้
ใช่ใช่เพราะว่าตัว
เออ
เพราะว่าบ่มีผู้ใดให้แบบนี้
น้อยมากเลยที่ที่ดู
เออ
ครับ
เลขปิ้งก็มีสามกับศูนย์แค่นั้นเองแล้วก็เอาสาม
อืม
ครับ
สามศูนย์ศูนย์
ใช่
แต่ว่าเลขวิ่งนี่ผมเน้นสาม
แล้วก็ศูนย์สาม หนึ่งสาม
อ๋อวิ่ง เน้นสามเนาะอ๋อเพิ่นฉีดอันนั้นอยู่
ครับ ที่ผมขีดไว้ให้
เอาเดี๋ยวจะบอกเบอร์โทรพี่น้อง FC ก่อนอ่าเบอร์โทรของอพรชัยเด้อพี่น้องนะครับ
เอา
คนไหนที่สนใจ
ตัวสุดท้ายนี่อาจจะบ่ค่อยชัดนะ
อ่า อ่าแนวทางเพื่อนบ้านโทรสอบถามกันได้นะครับเนาะ
อืม
ศูนย์แปดหนึ่งเก้าศูนย์สอง
อ่า
สี่สองห้าสี่
ครับ
ครับ
นะครับ
ตัวสุดท้ายเด็กซี่เด้อพี่น้อง
ครับอืม
อืมตามนี้นะครับ พี่น้องเด้อครับผมอ่า
อ่ะ วันนี้ก็ต้อง
อ่ะโอเคครับ
ขอขอบคุณ
ก็พอดี
อาจารย์พรชัย
ครับ
ครับที่
พอดีอาจารย์พรชัยปกติเราจะบ่ค่อยว่างเพราะว่าเราไปเฮ็ดงานเลิกค่
ครับ
เพิ่น
ำก็มื้อนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีได้พ่อแต่ว่าสิไปหาอยู่บ้านลางเที่ยก็บ่พ่อ
ก็
ครับ
เอามั่นใจตัวใดครับผมทิ้งท้ายครับ
ก็เลยบ่ค่อยได้ไป
มั่นใจตัวใดทิ้งท้ายครับ
เอาวง
ผมว่ามีสาม
ฮะ
ผมว่ามีสาม
วงกลมให้แน่จักตัวเอากระสันมาเอาสีแดงเลยวงกลมมาสองตัวนั่นละเอา
สาม อ่ะ สามสาม
สามสามเอามักสามอย่างเดียวเลยตัวนี้
เอาโทษยักบาทนะ
เอาโชว์อีกเทีนึงอาจารย์ยกยกอีกหน่อยหนึงเอาวงกลม
สามสามศูนย์สาม
วงกลม
ตัวเดียวครับพี่น้อง
วงกลมตัวเดียวมามักตัวใด
อ่า
เออนั่นล่ะ
นี่
เอาบาทน่ะ
ตัวมัก เห็นบ่บ่เห็นก็ว่าเป็นหยัง
เอาสามสามกับศูนย์
สามสามกับศูนย์
สาม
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 สามกับศูนย์สาม
อ่ะ
โอเค
อ่ะนะครับ
พี่น้อง
โอ้ยถือว่านออาจารย์ได้เลขเนี่ย
ระหว่างเด็กว่า
อยู่เลขบ่
ก็
งามดอก
งามดอก
อดเอาครับ มันเฮ็ดได้จั่งซี้
เอาเฮ็ดได้ยังสี่เนาะ
อืมแม่นเฮ็ดได้เลขสองตัวอีหลีครับงวดนี้
อ่ะโอเคครับ
ครับ
ครับผมอ่ะ
เอ๊ะ
อืม
อ่ะสุดท้ายก็
ขอบคุณอพรชัยมาก ๆ ครับ
ขอบคุณอาจารย์พรชัยครับ
ครับครับ
ขอบคุณครับ
ครับสวัสดี
ครับครับ
สวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
อาเจียมันเป็นยังบุญแบบตอนหาหาตะกี้เด้หาหาก็เฮ็ดได้
เนี่ย
อ๋อ
จั่งซี้คือกัน
แมนมันไปตามสูตรมันเนาะ
แม่น
ครับผม
อ่ะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจเด้อพี่น้องที่.
ครับ